วันนี้ฝึกนั่งสมาธิ ใครนั่งสมาธิได้นานที่สุดจะได้กินชีสบอลถุงนี้นะคะ คอปเปอร์นั่งลงค่ะ ชีสบอลถุงนี้จะไปหน้าคนที่นั่งสมาธินานที่สุด สกายเก็บขาลูก สกายเก็บขา อมมะนาวอ๊อบ คูเปอร์ด้วยครับ คูเปอร์เก็บขาด้วยครับ ใครนั่งสมาธินานที่สุด ชีสบอลจะไปหาแพตตี้ อมมะนาวค่ะ ใครนั่งสมาธินานที่สุดจะได้กิน อ้าว เร็วๆ เร็วๆ 35 36 37 38 39 40 นั่งนิ่งๆ ค่ะ นั่งนิ่งๆ ค่ะ โอม โอมนั่งนิ่งๆ ค่ะ ชีสบอลจะไปหา 1 นาที นั่งสมาธิ 1 ดีๆ อึ๊บ 52 53 คูเปอร์ คูเปอร์นั่ง sit down ดีๆ ลูก เดี๋ยวเธอจะได้กินกับเพื่อน 1 นาทีเร็ว คูเปอร์มา คูเปอร์มา นั่งสมาธินิ่งๆ เอา 1 นาทีไปแล้วนะคะ เอามือวางไว้บนตักค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบา อีกรอบหนึ่งลูก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน เก่งมากครับ เก่งมาก ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบา เด็กดีนั่งสมาธินิ่งๆ ค่ะ ขอ 5 วินาทีค่ะ หลับตาปิ๊บ หลับตาปิ๊บ โอ้โห เก่งมากเลย คูเปอร์เก่งครับ เอามือนั่งสมาธิค่ะ เก่งมากเลยลูก นั่งสมาธิ 5 นาที เก่งมากเลยครับ เก็บขาด้วยค่ะ ไม่ถอดถุงเท้าค่ะลูก ไม่ถอดถุงเท้า 5 วิ 5 วิ นิ่งๆ ค่ะ 5 วิ 5 วิ นิ่งๆ นะลูกนะ เก็บขาด้วยค่ะ เก็บขาด้วยลูก นิ่งๆ ค่ะ ยิบ อมมะนาว อึ๊บ สมาธิคือนิ่งๆ นะลูกนะ คนไหนนั่งสมาธิได้ คนนั้นจะเรียนหนังสือเก่ง เก่งมากเลยค่ะ เปอร์เก่ง เก่งทุกคนเลย นั่งสมาธินิ่งๆ ค่ะ นิ่งๆ เลยลูก เอามือวางไว้บนตักภูผา ภูผา เอามือวางไว้บนตักค่ะ นั่งสมาธินิ่งๆค่ะ เก็บขาด้วยค่ะนี่นิวเก็บขาด้วยลูก เก็บขาด้วยค่ะ เก็บขาด้วยค่ะ นิ่งๆนะ เอพิวค่ะ ตัวตรง เอพิวตัวตรงลูก ขอนิ่งๆนะภูผา เพตตี้ เก็บขาค่ะ นิ่งๆค่ะ ตีตีเอามือไว้บนตักลูก 3 นาที นั่งสมาธิ3 นาที